สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูบราวนี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ อัตราส่วนจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรช็อกโกแลตกันก่อนเลยค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ผงโกโก้ แล้วก็เนยค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายนะคะ พอละลายแล้วนะคะ ให้สังเกตนะคะว่าให้เนื้อเป็นเนื้อเงาๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เนื้อช็อกโกแลตขึ้นเงาก่อนค่ะ แล้วเราก็จะพักไว้ก่อน ต่อมาทำครีมชีสค่ะ ใส่ครีมชีสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตีให้ครีมชีสแล้วก็น้ำตาลทรายเข้ากันในเนื้อเดียวกันเลยนะคะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะ ตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ พอสังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ได้เลยค่ะ ตีต่อค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอตีเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ ให้พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวบราวนี่กันค่ะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็วานิลาค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายดีแล้วนะคะ ให้เราใส่ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นเอาไว้ค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องคนนานนะคะ คนแค่พอเข้ากัน จากนั้นให้ใส่แป้งค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ขนาด แปดคูณแปด นิ้วนะคะ เรากุกระดาษไขให้เรียบร้อยเลยค่ะ เทใส่พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยเนื้อบราวนี่ให้ทั่วพิมพ์ค่ะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็จะเทครีมชีสลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ให้เราใส่เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ เราจะแต่งหน้าด้วยแยมสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ไปให้ทั่วๆพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ให้ใช้ตะเกียบหรือไม้นะคะ ในการแต่งค่ะ ตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไม้ก็เกลี่ยให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยไปเกลี่ยมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำเข้าเตาอบค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็อบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะมาตัดค่ะ ตัดชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาชิมกันเลยค่ะ